สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการ
อยู่น้ำเปล่า
คิวหิวบ่อยอีกแล้วนะครับ
แม่อยู่น้ำเปล่า
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมากิน
น้ำเปล่า
ก๋วยจั๊บญวน นี่ เป็นแบบนี้
ไม่
ครับ เราจะมาดูกันเลย อันนี้รวมพิเศษ
อยู่น้ำเปล่า
จะเป็นแบบนี้ดูนะ
มา มามา
อย่าง
เออ
อ่ะแป๊บนึงนะ ลูกอยากกินน้ำ
ก็เดี๋ยวปลาให้นะ
ไหน โอ้ ครบดีแล้วเนี่ย ฉันคิดว่าครบเนี่ย
ข้างล่างมีอีกนะ ข้างล่างมีกุ้งด้วย อันนี้เป็นน้ำใสทะเลนะ ดู ยังใหญ่อ่ะ ยังใหญ่อ่ะอันนี้ยังใหญ่อ่ะ มา ดู นี่นะ
อุ๊ย
อันนี้คือขายปกติที่ให้ลูกค้านะครับ
ไอ้หมวยทำได้เหรอ ด้วย
คืออันนี้เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนว่าอันนี้เป็นร้านของผมเองนะ
ไม่ได้
ร้านของผมเองเปิดที่บิ๊กซีพระรามสองสาขาสองนะครับ
นี่น่ะ เย้ด้วย
อยู่ตรง ตรงข้ามโลตัสเลย
อืม
สังเกตง่ายๆตรงข้ามโลตัส
โอ้ยมันน่าอร่อย
อย่างด้วยอร่อย
จะเจอกับตลาดกินเวลที่อยู่ข้างหน้าบิ๊กซีนะครับ นี่ อันนี้มีปลาหมึก มีหมูเด้ง มีหมูยอ อันนี้คือทะเลรวมนะ
อร่อย
เดี๋ยวจะให้ดูว่าข้างล่างอ่ะ ข้างล่าง มันจะเป็น มันจะเป็นกุ้ง
ไอ้หมวยยืนก่อน
อันนี้ ดูนะ
กัดด้วย
โอ้ อันล่างเป็นปูอัด แบบนี้นะคะ ว้าว
แป๊บ
โอ
แป๊บ
้
ปวดไม่ปวดนะ
โอ้ แล้วก็เป็นเส้นเหนียวนุ่มน่าดูเลยอ่ะ ดูสิ
No.
น่ากินมากเลย ขโมย ขโมยกุ้งก่อน ครับ ขโมย นี่ไง มีแล้วกุ้ง อันนี้เก็บไว้ก่อน อันนี้เอามาให้ลูกกิน
เห็นไหม
ดูกุ้งดิ ดูกุ้งดิ โอ้ ตัวใหญ่มาก อันนี้นะจะขายในราคา พอแล้วลูก
ปวดแล้วหนู
เออ แป๊บนึงนะลูกนะ เดี๋ยวค่อยกินนะ
อือหือ
แป๊บนึงนะครับ
เย้
อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน อันนี้ไว้ให้ลูกกิน แต่อันนี้คือ ราคาก็อยู่ที่เจ็ดสิบบาท ถ้าเป็นต้มยำ หมู ห้าสิบบาท พิเศษห้าสิบบาท ธรรมดาสี่สิบบาท แล้วก็น้ำซุปก็จะแยกมาให้แบบนี้นะครับ น้ำซุป อันนี้คือเป็นต้มยำนะครับ ต้มยำจะเป็นต้มยำน้ำข้นเลยนะ เหมือนต้มยำทั่วไปที่เขาทำขายเป็นต้มยำกุ้ง เป็นต้มยำอะไรเงี้ยนะ เราจะรีวิวให้ดู วันนี้เราจะมารีวิวน้ำต้มยำก่อน แต่ถ้าเป็นน้ำใสครับท่านผู้ชม มันจะเป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ย มาแบ่งกันด้วย
อ่า เป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้
มากินกัน
น้ำใสๆ
นี่ไง ยังนะ พ่อ
โอเค
เอาน้ำปลาดีกว่า
วันนี้ขอบอกเลยว่าไม่ต้องปรุง
หืม อะไรครับ
เดี๋ยวดูว่าจะอร่อยขนาดไหน ก่อนอื่นเราขอเก็บอันนี้ก่อนนะครับ ขอเก็บอันนี้ก่อน
อ่า
ครับ เก็บอันนี้ไปไว้นี่ก่อน
พ่อเอากินน้ำซุป
มา ปุ๊บ
พ่อไอ้มวยกินน้ำซุปครับ อร่อยกินน้ำซุป
หนูกินเยอะไม่ได้ลูก น้ำโค้กมันกัดกระเพาะนะครับ
ฮะ
น้ำโค้กมันจะกัดกระเพาะนะลูก
ไม่เป็นไรเอาน้ำซุป
ดูนะ ใส่ลงไป
เอาน้ำซุปไหม
อ๋อ
เขาจะเอาอะไรครับ
โอ้ น้ำซุปเยอะ
ฮะ
เราค่อยเติมนะ
เอาอะไรเอา น้ำซุปเหรอ
พี่คัทครับ พี่คัทหยิบช้อนให้ป้าหน่อยได้ไหม หยิบช้อนในนั้นนะลูก โอเค เก่งมาก โอ้ ว้าว ดูดิ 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 ดูดิ
อะไรครับ
ไม่ต้องก็ได้ลูก ป้าอย่างนี้เลย
โอเค อะไร เอาไงเจอแล้ว
แป๊บนึงนะเปลี่ยนท่าแป๊บนึง
อุ้ย
โหนุ่มมาก
ได้แล้วครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
พ่อ โอ้ยน้ำซุปไหม
แซ่บมาก เนี่ย อันนี้เราใช้อย่างดีเลยนะ เป็นบวชแท้นะ ลองดู
จะเอาอะไร เอาครับ
ไม่อยากอวยร้านตัวเองมากเดี๋ยวเขาหาว่าเวอร์
ไม่อยากกินน้ำซุปเหรอ
แต่ก็อร่อยจริง
ก็ น้ำซุปไม่สบายหัวเลย
ไม่ต้องปรุง
มันนอนอยู่ มันจะเอาน้ำซุปเหรอ
สุดยอดโคตรแซ่บ
โอ้ยเอาน้ำซุปเปล่า เอาน้ำซุปอีกแล้ว เข้าไปแค่มันแย่งซุปแบบว่าเลย
ยอดนะ หมูเด้งนี่สุดยอดมากเลยนะบอกให้ นุ่มเด้ง กุ้งเก็บไว้สุดท้าย <laughs>
ก็แต่
แข็ง
พ่อครับ
อืม
ดูนะ ไม่ว่า คุณไม่อยู่ พ่อ ไอ้หมวยเอาน้ำพุอีกนะน้ำพุสบายอยู่
มันสุดมากจริงๆนะ คะน้าเนี่ยมันไปตัด ทำให้แบบมันๆ
อุ้ย ไม่อันนี้ของหมวย เอาไปหมวย
อืม เกือบโดนกาแล้ว ขอยัดเอาขาออกแป๊บนึง อึ๊บ
คุณเขียนตัวพูดดีดีดีป่าไป นี่ ตีจะ ตีจะ
อืม
เดี๋ยวพี่ใส่ในนี้ก่อน ดีโอ้ ติ๊กตกบูบูบู พ่อ พี่จะดูโทรศัพท์ โทรศัพท์ครับ พ่อพี่อยากไปดูโทรศัพท์ครับ
แป๊บนึงนะป้าวิดีโอแป๊บเดียว ไปวิดีโออยู่
โทรศัพท์ตาตาอยู่ตรงนั้น
อ๋อโทรศัพท์คันนี้เหรอแบบนี้ชัดแป๊บนึง ปลาหมึก มันเด้งมันกรอบ
ตักติ๊กตักเร็วเร็วเร็ว
ซดกับน้ำต้มยำนะ เกินคำบรรยาย ให้พูดกันมากมายดีกว่า อร่อยจริงๆ
พ่อครับ เอ๊ะ อีกถูก
ใกล้หมดแล้วครับเพื่อนๆ ซดน้ำซุปก่อน
อย่าอย่าไปทิ้ง อย่าเอาไปทิ้งไม่ได้
อืมไม่เป็นไรลูก
พ่อไอ้หมวยไปทิ้ง
อืม
ไม่อยากเอาไปทิ้งเลยเกมเนี่ย
ทีเด็ดของเราจริง
ตีนะป้า ป้าค่ะ
ห้า
กองกุ้งตัวใหญ่มาก
ห้าขา ห้า
นะ
ห้าขา
หา
ห้าแก้ว ห้าแก้ว ห้าแก้ว
หมดแล้วครับ
แก้ว
บอกได้เลยว่า ถ้าใครสาวกก๋วยจั๊บญวน มาแล้วต้องสั่ง ทะเล สุดยอดแห่งความอร่อยแล้ว เจ็ดสิบบาท ได้ขนาดนี้ โคตรคุ้มเลย จริง แต่ถ้า พี่ๆคนไหนน้าๆคนไหนที่ชอบกินเผ็ดบอกได้เลย บอกคนที่ร้านได้เลยครับ บอกน้องที่ร้านได้เลยว่าทานเผ็ด เขาจะจัดแบบเต็มพิกัดให้เลย หรือถ้าใคร
แก้ว
หรือถ้าใครอยากจะกิน เอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูตุ๋นก็มีนะ ที่ร้านเราก็มีครับ วันนี้ ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ โอกาสหน้า กับรายการ คิวหิวบ่อย ไปแล้วครับ บ๊ายบายก่อนเลยหมวย บ๊ายบาย